ยามเลิกงานรถติด สุดยอดเลยนะวันนี้ ติดอยู่ตรงนี้ประมาณ เกือบ10 นาทีแล้วนะ ตรงถนนสุทธิสารวินิจฉัยนะ ผมออกมาจากเส้น อินธรรมระ <coughs> ตอนนี้จะเลี้ยวซ้ายแต่เลี้ยวไม่ได้นะฮะ อันนี้เลี้ยวได้แล้ว แวบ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  ผมก็งงกับการจราจรไทยเหมือนกันนะ วันนี้วันศุกร์ด้วยครับ รถติด สุดยอดเลย ยังไม่เสร็จงานครับวันนี้ต้องไปทุ่งครูอีก นี่ก็5 โมงกว่าแล้วจะ6 โมงแล้ว เนี่ยมอไซค์วิ่งได้แค่ เลน ซ้ายนะฮะ ดูข้างหน้าผมครับ มา4 เลนนะแล้วก็มาแคบเข้าเลนเดียว นี่ฮะ <coughs> งง แต่ก็ดีครับเขาตำรวจเขาบริการ จราจรเราก็ทำตามกฎของเขาครับ <coughs> ห้ามเข้ายกเว้นรถโดยสารประจำทางนี่อ่ะ แล้วผมจะไปไหนอ่ะ เอ้า เข้าได้ปะครับ โอเคครับเนี่ยขึ้นฟุตบาท งงมากเลยฮะเขาบอกขึ้นฟุตบาทไปก่อน ปึ๊บ แล้วก็ไปไหนต่อ <coughs> คือผมต้องการจะไปตรงไปเมื่อกี้เนี่ย แต่พี่ตำรวจเขาบอก ขึ้นฟุตบาทไปก่อน โอ้ ขึ้นก็ขึ้นนะ อ๋อมันเป็นทางลัดนะฮะ <coughs> ขออภัย นะผมขี่อยู่ทุกวันผมยังงงเลยฮะ ก็ให้ตรงมาก็สิ้นเรื่อง ไปเนี่ยครับ โอ้โหเร็ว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  เร็วก็เร็วครับ เนี่ยฮะดูดิฮะ <coughs> ประเทศเรารถติดอันดับที่2ของโลกนะครับ ก็ปีหน้าเรามี สิทธิ์ที่จะขึ้นไปเป็นอันดับที่1ของโลกนะฮะ เป็นเมืองที่รถติดที่สุดในโลก ทุกคนก็รีบครับ อยากจะกลับบ้านเต็มทน รถติดอย่างนี้คนก็แต่ละคนก็อารมณ์ร้อนครับ ใจเย็นๆกันบ้างครับ อย่างข้างหน้านี้ติดรถเมล์แค่คันเดียวนะ โอ้ย แล้วยิ่งรถติดๆอย่างเงี้ยเวลาควันรถเมล์มันออกเนี่ยโห แทบหายใจไม่ออกนะ ไม่รู้ว่ามีกระทรวงไหนมาตรวจควันดำรถเมล์หรือเปล่าบ้างไม่รู้นะ เห็นแต่ไปดักตรวจกันแต่10 ล้อ6 ล้อ รถกระบะ แต่รถเมล์ไม่ค่อยมีใครตรวจเลยฮะ ผมไม่รู้ว่าตรวจหรือเปล่านะฮะแต่ก็เห็นวิ่งอยู่ทั่วไปนะควันดำๆขโมงโถงเถงเลย นะฮะ พ่นออกมาทีนี่โอ้โห เสื้อนี่จากขาวๆนี่ดำโพลนเลยฮะ ถ้าแซงรถเมล์นี่ไปได้คงดีครับ ขออนุญาตนะ ขออนุญาตแซงรถเมล์ฮะ ไม่ได้เจตนาที่จะไปก่อกวนบนฟุตบาทนะ โบกโบกโบก โอ้ย ดูดิฮะมันลำบาก มันลำบากจริงๆนะฮะ ก็มีน้องๆถามเข้ามานะฮะ บอกว่าพี่ครับ พี่ครับ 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 ทำไมพี่ไม่เปลี่ยนท่อล่ะครับ จะได้ลั่นๆเหมือนคนอื่นเขานะฮะ ผมก็จะขอบอกน้องๆไว้เลยนะฮะว่าที่ไม่เปลี่ยนท่อเพราะว่า ผม ขับใช้งานครับ แล้วก็ขับเวลาไปส่งของ แล้วก็มันต้องข้ามเขตครับ คือสน.ในกรุงเทพเนี่ย 2ไฟแดง 3ไฟแดงมันก็ เปลี่ยนเขตรับผิดชอบ แล้วก็มันก็จะมีด่านครับ มีสน.นู้นสน.นี้ โอ้โห วันหนึ่งเจอตั้งกี่ด่านครับ เป็น10นะฮะ แล้วก็นี่เหตุผลหนึ่งที่ผมไม่อยากจะเปลี่ยนท่อนะฮะ ท่ออยากจะได้นะฮะ อยากจะลั่นบ้าง แต่ว่า เนี่ยฮะ ด่านเนี่ยมันไม่เอื้ออำนวยครับ ด่านเยอะ แล้วก็ พอโดนจับแล้วก็ต้องเสียค่าปรับครับ แล้วมันก็เบื่อด้วย คือเข้าด่านทีเนี่ย ต้องเตรียมตังค์ไว้เลยฮะ ยังไงก็เสียเงิน <laughs> มันไม่เหมือนต่างจังหวัดครับ ต่างจังหวัดขี่ไปเนี่ย สักอำเภอหนึ่ง สักตำบลหนึ่ง ค่อยจะเจอด่านสักด่านหนึ่ง แต่นี่มันไม่ใช่ครับ ขี่ไปปุ๊บ 2ไฟแดงเป็นอีกด่านหนึ่ง เป็นอีกสน.หนึ่ง อีกไฟแดงหนึ่งเป็นอีกสน.หนึ่งอย่างเงี้ย คือผมขอใช้งานไปสักพักก่อนครับ ยังไม่ทำลั่นเล่นอะไรกับเขาแล้วครับ แล้วก็อีกคำถามหนึ่งนะฮะก็มีน้องๆถามพี่ครับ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  พี่ไม่คิดจะเปลี่ยนรถบ้างเหรอครับตามใครเขาไม่ทันเลยครับ ก็นะฮะ คงจะยังไม่เปลี่ยนหรอกครับ เพราะว่า รถกระบะผมก็ต้องผ่อนประกันก็ผ่อน นู่นนี่นั่นต้องผ่อนหมดครับแล้วก็มอไซค์คันนี้ก็ต้องผ่อน คือภาระมันเยอะแล้วครับก็ต้อง ใช้ที่มันจำเป็นไปก่อนครับเรามีแค่นี้เราก็ใช้แค่นี้ไปก่อนนะฮะ เราไม่ต้องซื้อมาเกินตัวเรานะฮะ จงพอใจสิ่งที่เรามีอยู่ครับ ก็ Nmax 155 DC ก็ใช้ไม่หมดนะเนี่ยรถติดเงี้ยครับจะไปขี่ที่ไหนฮะ ก็มีขี่ออกทริปบ้างนะฮะแล้วก็วิ่งร้อยกว่าอย่างงี้ นะ เพราะว่ามันยังมีภาระอยู่ครับ รถซื้อเมื่อไหร่ก็ซื้อได้ครับ แต่ว่าเราต้องคิดถึงหนี้สินภายหลัง ว่าเราจะผ่อนยังไงจะเอาเงินที่ไหนยังไงมันหลายเรื่องครับ ผมก็อยากได้ฮะบิ๊กไบค์ แต่ว่าซื้อมาแล้วมันก็เป็นหนี้ซ้ำซ้อน ก็ไม่อยากจะเพิ่มภาระตัวเองครับ ก็ถ้าน้องๆคนไหนนะฮะคิดอยากจะได้รถก็รีบเรียนหนังสือให้มันเก่งๆนะฮะแล้วก็ตั้งใจเรียนนะครับ พอตั้งใจเรียนเสร็จ ทำงาน ได้เงิน ก็ซื้อรถเป็นของตัวเองนะฮะจะซื้อ 500 ซีซี 1000 ซีซีไม่มีใครว่านะฮะ ก็เก็บเงินซื้อเองอะไรก็ได้ครับแต่ถ้าคนไหนที่พ่อแม่มีเงินอยู่แล้ว ก็ซื้อได้ครับ ไม่